ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ DIY เป็นกล่องสุ่ม Baby ทรี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ วี สอง นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมา DIY ของสุ่มด้านในกันค่ะ เริ่มจากซองสุ่มกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเตรียมกระดาษมาสองแผ่นนะคะอันนี้ก็จะใช้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ จากนั้นก็วาดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งกันได้เลยจ้า เริ่มจากการระบายสีเขียวกันก่อนเลยนะคะ ไหนมีน้องๆคนไหนชอบวาดรูประบายสีกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้นะ ตอนนี้นะคะก็ได้ระบายสีตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นกรรไกรนะคะในการตัดค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็ระวังมือกันด้วยนะ นำกาวมาทาส่วนที่ด้านหลังนะคะ จากนั้นก็นำมาแปะตกแต่งส่วนที่ด้านบนกระดาษที่เราเตรียมไว้กันได้เลย แล้วก็จะมาตกแต่งเป็นหยดน้ำนะคะ ให้เราตัดนะคะ จากนั้นก็พับนะคะทุกคน แล้วก็จะตัดตรงส่วนตรงกลางค่ะ ทากาวและนำมาตกแต่งกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสี่อันค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะมาทากาวส่วนกระดาษที่ด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาติดเข้าด้วยกันได้เลยจ้า และทากาวส่วนที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นพับกันได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นตัวซองสุ่มแล้วค่ะ ส่วนของสุ่มด้านในนะคะ ก็จะเลือกมาเป็นน้องหมีขั้วโลกนะคะ ก็จะวาดรูปนะคะ แล้วก็ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งกันได้เลย นำเทปใสนะคะนำมาติดลงไปส่วนที่ด้านบนนะคะ จากนั้นก็ตัดด้วยกรรไกรค่ะ เมื่อเราวาดส่วนที่ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาวาดส่วนที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ นำกาวมาทาส่วนที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านล่างค่ะ แล้วก็นำมาประกอบติดเข้าด้วยกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนที่ด้านบนนะคะ ก็จะเว้นไว้นะคะ ก็จะนำเป็นสำลีนะคะนำมาใส่ลงไปค่ะ ติดเชือกลงไปนะคะ แล้วก็แปะด้วยกาวนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นที่แขวนตกแต่งลายน้องหมีขั้วโลกแล้วจ้า แล้วก็จะมาวาดในส่วนของการ์ดกันนะคะทุกคน แล้วก็ระบายสีตกแต่งกันได้เลย ระบายสีตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นกรรไกรตัดนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะก็ได้ DIY การ์ดนะคะ แล้วก็ของสุ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในซองสุ่มที่เรา DIY เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย